ถุงเก็บอุณหภูมิหรือถุงเก็บความเย็นนะครับ ที่เราไปซื้อไอศครีมครับ จากร้านสะดวกซื้อนะครับ เขาก็จะให้ถุงเก็บความเย็นแบบนี้มานะครับ เมื่อเรามาถึงบ้านครับ เราทานไอศครีมนะครับ หมดเรียบร้อยแล้ว อย่าทิ้งนะครับ ถุงนี้นะครับ ยังมีประโยชน์นะครับ ก็คือสามารถที่จะนำมานะครับ แช่ผักนะครับในตู้เย็นของเรานะครับ ให้แบบเก็บอุณหภูมิได้นะครับทำให้ผักเรายังสดอยู่เสมอนะครับ เมื่อเรานำไปแช่ตู้เย็นนะครับ แล้วก็ข้อดีของถุงเก็บความเย็นอีกอย่างครับ เมื่อเราไปซื้ออาหารทะเลนะครับ หรือจะเป็นเนื้อหมูไก่เรานะครับ ก็สามารถเอาใส่ถุงนะครับ แล้วก็ใช้เทปกาวติดปากแล้วก็พับลงมาครับป้องกันกลิ่นคาวนะครับ ของอาหารทะเลได้ดีมากเลยนะครับ ถุงแบบนี้นะครับ ก็อย่างเช่น เนื้อหมูเนื้อไก่นะครับ ก็สามารถทำแบบเดียวกันกับอาหารทะเลได้นะครับ ก็สรุปคือถุงนี้มีประโยชน์นะครับ เมื่อเราได้มาครับ อย่าทิ้งนะครับ เก็บไว้นะครับ ใช้ประโยชน์ได้นี่ครับอ่าแล้วเพื่อนๆอ่าใครมีอ่าวิธีการนำถุงมาใช้อ่านอกจากที่อ่าผมเกริ่นมานะครับ ก็ช่วยอ่าคอมเมนต์ใต้คลิปด้วยนะครับ นี่ครับ ส่วนผมก็จะเอาเก็บไว้ใส่อาหารทะเลนะครับ จะทำให้กลิ่นคาวของเรานะครับ ของอาหารทะเลเรานะครับ ไม่มีกลิ่นออกมานะครับ ก็เพื่อนๆคอมเมนต์มาด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ